สวัสดีครับ พบกับผมเกมบ้านบ้าน Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพาพวกเราทุกคนนะครับ ไปดู arena ที่ผมกำลังจะทดลองให้ ไดโนเสาร์มาต่อสู้กัน นั่นก็คือ Dinosaur Battle นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมจะมาพาพวกเราไปวัดส่วนสูงของเจ้า Tyrannosaurus Alpha นะครับ หรือว่าเจ้า T-Rex Alpha นะ ก็ตัวนี้นะครับจะสูงอยู่ที่ประมาณ 6 บล็อกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันสูง 6 บล็อกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองมานับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 บล็อกนะครับ 6 บล็อกจนถึงทรายชั้นที่ 3 นะฮะ ทรายอันที่ 3 เพราะว่าระหว่างทราย 1 ช่องจะมีบล็อกสีเขียวๆนั้น 1 อันนะครับ ก็เลยสูงอยู่ที่ประมาณ 6 บล็อกนะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มให้มันสู้กับเจ้าแบคคิโอซอรัสก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะแบคคิโอซอรัสสูง กว่า 1 เท่านะครับ สูงประมาณ 12 บล็อกนะฮะ ดูซิว่าเจ้าแบคคิโอซอรัสจะสู้ได้ไหมครับ กับเจ้าอัลฟาทีเร็กนะฮะ โอ้โห ยังไงครับ โหกัดโคตรแรงนะฮะอัลฟาทีเร็กก็คือสามารถกัดให้มัน โอ้โหแบบเจ้าแบคคิโอซอรัสก็น็อกเลยนะ ต่อไปนะผมจะเอาสไปโนซอรัสนะครับสู้กับเจ้าอัลฟานะไทเรโนซอรัสอัลฟาเหมือนกันนะฮะ จะลองดูว่า 2 ตัวนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ มาแล้วนะฮะ โอ้เจ้าสไปโนซอรัสเปิดฉากก่อนนะครับทีเร็กก็อัลฟาทีเร็กก็เริ่มกัด ดูนะฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ โอ้อัลฟาทีเร็กเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็ ที่มันชื่อว่าอัลฟาทีเร็กก็คือมันวิวัฒนาการร่างเนาะ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับก็คือเป็นคาโนทอร์กับคาโนทอซอรัสกับสไปโนซอรัส มาจะให้มันมาสู้กันเลยนะฮะ โอเคมา ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ นี่นะฮะ ดูนะฮะ คาโนทอซอรัสกับสไปโนซอรัสนะครับ เป็นยังไงฮะดูนะ ยังไง โอ้โห สไปโนซอรัสแพ้เจ้าคาโนทอร์นะครับ ก็คาโนทอร์เป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปของเรานะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะแจ้งเตือน สำหรับคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ คลิปของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า